แล้วแต่พระอาจารย์เลยเพราะว่าเขาทำเขาต้องได้รับผลการกระทำของเขา
พุทธวจนะเริ่มต้นจากวัดนาป่าพงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งตอนนี้วัดนี้กำลังเป็นประเด็นกันอยู่นะครับ เนื่องจากมีคนมากล่าวหานะครับ ว่ามีพระรูปหนึ่งในวัดแห่งนี้ มีการยุ่งเกี่ยวกับสีกานะครับ รวมไปถึงมีการเอาเงินวัดกว่า สิบสอง ล้านบาทเนี่ยโอนไปให้สีกาอีกท่านหนึ่งที่อยู่ประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทนายชื่อดังมองว่ามันเข้าข่ายการฟอกเงินด้วยหรือไม่นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ทางวัดเองเนี่ยก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะครับ แล้วก็จะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่มายังวัดนาป่าพงจังหวัดปทุมธานีถึงแม้จะมีประเด็นอยู่แต่ก็ไม่ได้กระทบกับความศรัทธาของประชาชนเช้านี้ยังมีคนเข้ามาร่วมทำบุญและปฏิบัติธรรมจำนวนมาก ส่วนพระอาจารย์คึกฤทธิ์เจ้าอาวาสวัดนาป่าพงที่ตกเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้เช้านี้ยังคงปฏิบัติกิจตามเดิมและได้เทศนาเกี่ยวกับเรื่องลาภสักการะอันเป็นอันตรายต่อคณะสงฆ์ส่วนประเด็นดราม่าเริ่มต้นมาจากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งส่งเรื่องมาหาทนายอนันตชัยทนายกระดูกเหล็กเพื่อให้แฉเรื่องนี้ต่อสังคมพร้อมแนบสลิปการโอนเงินของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ที่โอนมาให้เธอที่อยู่เยอรมนีรวมเป็นเงินกว่า สิบสองจุดสอง ล้านบาทซึ่งความตั้งใจของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นั้นที่โอนเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้เพราะอยากให้เอาเงินนี้ไปบำรุงมูลนิธิที่เป็นสาขาย่อยของวัดป่านาพงที่เยอรมนีแต่การโอนเงินไปต่างประเทศจำนวนมากนั้นกลับทำให้ผู้หญิงคนนี้ต้องถูกดำเนินคดีโดยทางการเยอรมนีเพราะยอดเงินที่โอนเข้ามาหาเธอนั้นดันไปเกินกว่าที่ศุลกากรเยอรมนีกำหนดจึงนำมาสู่การที่ผู้หญิงรายนี้ได้ส่งเรื่องนี้มาให้กับทนายอนันตชัยเพื่อแฉพฤติกรรมของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ส่วนทางทนายอนันตชัยมองว่าพฤติกรรมของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เข้าข่ายยักยอกทรัพย์มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเข้าข่ายการฟอกเงิน ยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะยังมีรูปของพระอาจารย์คึกฤทธิ์อยู่ใกล้กับสีการายหนึ่งเหมือนกับกำลังช้อปปิ้งเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวพุทธซึ่งหลายคนก็มองว่าไม่เหมาะสมใกล้ชิดกันเกินงามแต่อย่างไรก็ตามเรื่องทั้งหมดนี้ยังรอการพิสูจน์ความจริงต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีพระชื่อดังต่างๆเนี่ยถูกดำเนินคดีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นการแถลงข่าวของวัดนาป่าพงในวันนี้เนี่ยเป็นที่น่าจับตามากๆเลยนะครับว่าจะออกมาในทิศทางไหนนะครับรวมไปถึงบุคคลในข่าวอย่างเช่นสีกาคนที่อยู่ในรูปนั้นจะมาร่วมแถลงข่าวด้วยหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันนะครับและคาดว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเองเนี่ยก็จะมาร่วมการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับเนื่องจากอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นผู้ที่ศรัทธานั่นเองครับ